ขี่ม้ะครับอ๋อสวดยอดที่นักกูเด็งนี่เขียสวยนะครับขอบคุณครับจะอยูาใครเนอคเตะด่อสุดกมาดูฮึมรุด้ยกมาดูดูด้ายังนูน้องก็แบบว่าอยากดูด้วยเอเดียนดูด้วยพี่เอเดียเขียนให้น้องดูแล้วน้องก็อยากดูด้วย